สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาพบกับมาสเตอร์ภุชงค์ศรีหิรัญกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจครับ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในปัจจุบันมีหลายรูปแบบได้แก่การรวมกลุ่มภูมิภาคเป็นการรวมกลุ่มของประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันและการรวมกลุ่มอนุภูมิภาคเป็นการรวมกลุ่มของประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อกัน ซึ่ง ระดับความร่วมมือในการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนั้นก็จะเป็นการรักษาผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจร่วมกัน จะเป็นเป้าหมายพื้นฐานของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ ความหมายและความสำคัญของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจหมายถึงกระบวนการยกเลิกการเลือกปฏิบัติทางการค้าและการเงินระหว่างประเทศโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน ความสำคัญการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของประเทศต่างๆที่เกิดขึ้นก็เพื่อให้การแข่งขันทางการค้า ระหว่างประเทศมีความเสมอภาคกัน ระหว่างประเทศมหาอำนาจกับประเทศที่พัฒนาแล้วและประเทศที่กำลังพัฒนา ต่อมามาสเตอร์จะขออธิบายเกี่ยวกับปัจจัยที่นำไปสู่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจประกอบด้วย หนึ่ง การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันความรู้สึกตอบแทนต่อกันของประเทศต่างๆในด้านการรวมตัวเป็นองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจเนื่องจากความมั่นคงและสวัสดิการของประเทศ สอง ก็คือการแข่งขัน การที่มีการเปรียบเทียบระหว่างองค์การหรือประเทศเกิดขึ้นโดยมีหลักเกณฑ์หรือกติกาเกิดขึ้นและมีผู้ตัดสินนั่นเองครับ อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสองปัจจัยก็คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันกับการแข่งขัน เป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ รูปแบบของความร่วมมือทางเศรษฐกิจจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้ารูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือเขตการค้าเสรีเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจขั้นต้น ประเทศสมาชิกต้องทำความตกลงยกเลิกพิกัดอัตราภาษีศุลกากรและข้อพิกัดทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีอากรระหว่างกัน และจะไม่มีข้อตกลงเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายปัจจัยทางการผลิตและนโยบายทางการเมืองด้วยอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในห้ารูปแบบขั้นต้น นั่นนั่นก็คือเขตการค้าเสรี ที่อยู่ในรูปแบบของความร่วมมือทางเศรษฐกิจครับ ต่อมาคือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจรูปแบบที่สองนั่นก็คือสหภาพศุลกากรเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเหมือนกันกับเขตการค้าเสรีแต่มีเงื่อนไขพิเศษก็คือประเทศสมาชิกจะร่วมกันกำหนดพิกัดอัตราภาษีศุลกากรในอัตราเดียวกันสำหรับสินค้าจากประเทศนอกกลุ่ม โดยไม่มีข้อตกลงในการเคลื่อนย้ายปัจจัยทางการผลิตและนโยบายทางการเมืองเหมือนกับเขตการค้าเสรี ตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีบางส่วนที่คล้ายกับเขตการค้าเสรี แล้วก็มีส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้นักเรียนต้องจำแนกดีๆนะครับ สาม ตลาดร่วมเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเหมือนกันกับสหภาพศุลกากร โดยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คืออนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยทางการผลิตระหว่างประเทศได้อย่างเสรี และ สี่ สหภาพเศรษฐกิจเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเหมือนกันกับตลาดร่วม มีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือให้ประเทศสมาชิกร่วมกันกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจต่างๆ รวมทั้งนโยบายการขนส่งระหว่างประเทศ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างสุดท้ายก็คือสหภาพเหนือชาติ เป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจขั้นสูงสุด มีวัตถุประสงค์เพื่อรวมกันเป็นชาติเดียวกัน รัฐบาลของแต่ละประเทศไม่สามารถกำหนดนโยบายของตนเองได้ แต่สหภาพจะเป็นผู้กำหนดให้ประเทศสมาชิกดำเนินการ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่มีความเหนียวแน่น มีความใกล้ชิดกันมากกว่า สี่ แบบแรกนะครับ องค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ องค์การระดับโลก องค์การการค้าโลก หรือ ดับเบิลยู ที โอ เป็นองค์การระหว่างประเทศที่ทำหน้าที่เป็นเวทีเจรจาการค้า และระงับข้อพิพาทของประเทศสมาชิก วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งคือ หนึ่ง เพื่อทำให้การค้าระหว่างประเทศมีเสรีมากที่สุด สอง เพื่อให้มีการเปิดเสรีโดยผ่านขั้นตอนของการเจรจา สาม เพื่อให้มีการจัดตั้งระบบเพื่อระงับข้อพิพาทครับ องค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ตัวต่อมาก็จะเป็นกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือเราเรียกเป็นตัวอักษรย่อว่า ไอ เอ็ม เอฟ เป็นองค์กรที่รัฐบาลของกลุ่มประเทศพันธมิตรได้ร่วมกันก่อตั้งขึ้น เพื่อดูแลเสถียรภาพของระบบการเงินที่เป็นระหว่างประเทศนะครับ มีการเริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันนะครับมีสมาชิกอย่างเป็นทางการทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศ โดยไทยได้เข้าเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยเข้าเป็นลำดับที่ สี่สิบสี่ ครับ องค์การระดับโลก องค์การต่อมาก็คือธนาคารโลก ธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและการพัฒนาหรือ ไอ บี อาร์ ดี หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า ธนาคารโลกหรือ World Bank ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เพื่อให้ประเทศกำลังพัฒนาได้มีการกู้ยืมเงินไปใช้ พัฒนาประเทศของตนเอง เงินที่ทาง World Bank ให้ประเทศกำลังพัฒนาก็เป็นเงินที่กู้ยืมมาจากประเทศที่เป็นสมาชิกที่พัฒนาแล้วนะครับ และก็รายได้จากการลงทุนของทาง World Bank ในตลาดเงินทุนด้วยครับ องค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศตัวต่อมาก็คือองค์การประเทศ ผู้ส่งออกน้ำมันดิบ องค์การประเทศผู้ส่งออกน้ำมันดิบหรือ โอเปก โอ พี อี ซี นะครับเป็นองค์การที่จัดตั้งขึ้นเพื่อความร่วมมือทางด้านนโยบายน้ำมันและช่วยเหลือทางด้านเทคนิคและเศรษฐกิจแก่ประเทศสมาชิก สรุปความรู้ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจเป็นกระบวนการยกเลิกการเลือกปฏิบัติทางด้านการค้าและการเงินระหว่างประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน องค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจมีหลายองค์กรด้วยกัน เช่น องค์การการค้าโลก กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและการพัฒนา ความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก และสหภาพยุโรปเป็นต้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสเตอร์ก็ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือในการติดตามชมคลิปวิดีโอ และก็นักเรียนทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาความรู้จากคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับ แล้วมาพบกับมาสเตอร์ได้ใหม่ สวัสดีครับ